ครับ ตอนนี้พอเรากลับมาเลยที่หน้านี้ หน้า Bitkub Next มันแจ้งว่ากำลังโอนเหรียญเข้ามาประมาณ หนึ่งจุดเก้า ตีกระเป๋าของคุณกรุณารอ ห้าถึงสิบห้า นาที <coughs> หน้าต่างนี้ ครับ เราเราสามารถปิดไปได้เลยก็ได้ครับ หน้าต่างนี้ โอเค เห็นว่าเหรียญยังไม่มาที่มันบอก ห้าถึงสิบห้า แต่เราลอง refresh เลยเรากล่าวไม่ได้ ครับอพอ refresh สรุปว่ามันมาแล้วครับ ศูนย์จุด หนึ่งจุดเก้าครับ หนึ่งจุดศูนย์เก้า ตอนนี้มีเหรียญแล้ว พอมีเหรียญแล้วทีหลังเราก็สามารถ เข้ามาเล่นเกมได้ตอนนี้มันมีโทเค็น เยอะแยะไปหมดโทเค็นเฟน โทเค็นลูมิเนี่ยครับตัวที่เราใช้ โตเมนโต เกลือเทศ คอนโทเค็นแล้วก็มีกาบิดนี่คือกะหล่ำปลีครับ โตเมโต โตเมโตซีดก็คือเรา ต้องเข้าป่าไปลา ก่อนต้นไม้กับตุบอินได้ประมาณนั้นเนี่ยจะได้เอา มาเต หมู่บ้าน เอามาแลกเอาอินนั้นมาแลกเป็น seed tomato seed corn ก็เหมือนกันครับ corn นี่รู้สึกว่า ใจอินเลยครับแต่ tomato ใช้ไม้ถึงกับระวัง cabbage seed token นี่ต้องใช้ corn และ ต้องใช้ไม้และอินครับตัวที่ เอามาแลกเพื่อให้ได้ seed ใช้ประมาณสิบ สิบไม้ต่อหนึ่ง seed ไอ้นี่ใช้ประมาณ สิบ อิน ก็ต่อหนึ่งหนึ่ง seed คือหนึ่งเมล็ดไอ้นี่ใช้อย่างละก็ได้หนึ่งเมล็ดเหมือนกันครับแล้วมาพอในฟาร์ม ครับก็มีประมาณนี้ครับพอพอในฟาร์มเสร็จแล้วเราก็ได้พ้น พ้นพ้นเตออกมาจะกลายมาเป็น โทเค็นก็เรียกว่าครอบ ก็ได้มาเป็นมะเขือ ได้เป็น corn ได้เป็น cabbage ก็คือได้ได้ มะเขือเทศข้าวโพดแล้วก็ กะหล่ำปลี ก็เอาไปขายในตลาดเพราะว่าในตลาดก็มี เอ็น พี ซี อะไรอย่างก็รับซื้ออยู่ตรงนั้นครับ เราก็ขายในเกมมันเลยขายจะได้เป็นเหรียญลูมิ พอเราได้เป็นเหรียญลูมิมาแล้ว เราก็สามารถเอาเหรียญลูมินี้ จะฝากต่อเพื่อกินดอกเบี้ยเป็นตัวนี้ก็ได้หรือไม่เราจะแลกออกมาเป็นเหรียญกลับแล้วก็มาแลกมาเป็นเบี้ยบาทก็ได้เลยครับ แต่ต้องต้องแลกเหรียญลูมินี้เป็นเหรียญกลับแล้วก็ต้องแลกออกมาเป็นเหรียญบาทปั้นปั้นเป็นกลับนี่ก็เอาเป็นเป็นเงินบาทออกมาได้ครับ ในว่างๆก็มาทำในตรงนั้นในแลกตี ครับ จากนี้ เดี๋ยว ไปตอนเต ตัวนี้ครับ หน้าเกม Morning Moon มาถึงเราก็กด กด play ตรงนี้ครับมันมีภาษาไทยแล้วกดภาษาไทย โอเค มีภาษาไทยเราก็อ่านสักนิดว่ามันทำปลือวิธีการเล่นเกมไรอยู่ข้างหลังนี้ทั้งหมดครับ ได้ทำไรได้มั่งก็เราก็มาเล่นเกมอนาคตอยู่บันปลือ มีทั้งหมด แล้วก็ก็มีวิธีอธิบายการเล่นให้เรียบร้อยครับ เข้ามาอ่านหน้านี้ได้เลย เรียนนี้ไว้ทำไรเขาก็บอกว่าเป็นโทเก้นแต่ไว้ซื้อขายผลิตภัณฑ์บอกกาไปในไรแบบนั้น แล้วสามารถเอาไปทำไรได้มั่ง เอาไปทำฟาร์มทำจัด กินดอกเบี้ยเรียนออกมาแล้วต้องแบ่งคนครึ่งเป็น ก็ผมเป็นโทเก้นจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็น ลูมิสเต็ก ห้าสิบ อันนี้ ก็อธิบายว่ามันเกี่ยวกับเรื่องธนาคารเรื่องไฟแนนซ์ทั้งเวพวกนี้ ที่คือเรียนแต่ว่าให้ play to earn คือว่ามาเล่นตรงนี้เลยจะได้รับเหรียญตรงนี้ครับเล่นแล้วได้รับเหรียญ ก็ถือว่าก็แจกมากห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับคนเล่นแล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับ Investor ครับแล้วก็ นี่สิบเปอร์เซ็นต์กับ Community Market แล้วก็อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น Reserve ครับ แล้วก็อีกยี่สิบเอ่ออีกสิบเปอร์เซ็นต์เป็น ของ E-System ประมาณนั้นนะ ผมก็ว่าว่าไม่ใช่เข้าใจแต่ใด แรงๆไปก่อน ถึงมาถึงตัวนี้กดตัวนี้ครับกด play now กดก้าวมามันก็ให้กด ไม่อ่านว่าเออนี่ตรงนี้ตอนนี้อุปกรณ์ที่รองรับมีอยู่แค่คอมพิวเตอร์เท่านั้น แล้วก็เออว่าจะเล่นผ่าน อ่า Bitkub Next ที่เราสมัครอะไรก็เดียวไอ้ไอ้นี่ก็ เออว่าเป็น MetaMask ก็ได้ครับไม่ต้องสมัครเลยถ้าคนเป็นอยู่แล้วนี่ไอ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันรันอยู่มากในกรณีนี้ก็ปล่อยให้มันรันในเจ็ดคนเราอย่า ทำภารกิจอื่นอย่าให้ปล่อยเปิดค้างมันนี่มาก สำหรับปัญหาจอกลาง ก็โอเคใกล้แล้วมีปัญหาจอกลางครับปัญหาอะไรเนี่ยก็กดโอเคไปไม่ได้ คารอครับ ตรงนี้มันจะรันเนี่ยก็ แป๊บหนึ่ง บางทีอาจจะนานตรงนี้ รอเกมมันยังไม่ โอเค ถ้าโหลดเข้ามาได้มันจะรันเข้ามาอีกหน้ามาอยู่หน้าเกม เราก็ได้เลยว่าเออในเกมมันมีอะไรมั่ง ระหว่างนี้ก็เลยเราก็ หมุนมันไปก่อน ลงใจมีคนเล่นมาก โดยปกติครับเกมเปิดให้คนเล่นเยอะ อาจจะช้าสักนิดเป็นเพราะเน็ตเพราะไรมั่งบางที คอมไม่แรงไรแบบนี้ก็มี ส่วนทั้งหมดครับส่วน ที่ทำให้เกมช้ามั่งไรมั่ง ก็ต้องรอไปก่อนในปัญหาก็ บางทีไม่รู้เกิดกับไร แต่ช้าแรงผมว่าลอง refresh เลยสักที บางทีเราก็ลอง refresh ได้ แต่มันไม่แน่ใจก็ refresh ไปสักทีนึง คอย ระวังคอย โอเค มันได้ก้าวมาในไลน์แล้วครับ บางทีมันเดี๋ยวค้างเดี๋ยวไรเรา refresh สักทีก็ได้แต่มันก้าวไม่ได้ไอ้ พอก้าวมาได้แล้วก็มันมาแต่งตัวละครครับ ส่วนบนนี้เป็นทรงผมครับ ทรงผมจะเน็ตน้อย อ๋อส่วนส่วนบนเปื่อนเนี่ยเลือกเพศครับเพศชายเพศหญิง อันนี้ผมทำให้ ไอ้ภรรยาครับก็เลยต้องเลือกเพศหญิง บุคลิกทรงผมบ๊อบ ว่าไป โอเค แล้วแต่ครับสีผิว แล้วก็ ครับ โอเค โอเค ไม่มีอะไรเลือกมาครับใช้ชื่อ อันดับต่อไป ก็เลือกชื่อเลย ทำให้แควนสู้ ตั้งชื่อตามใจชอบได้เลยครับตรงนี้พอเรียบร้อยเสร็จแล้วคลิกโอเคครับ เขาบอกวิธีว่ามีโกมือเข้าไปดูโกมือได้ครับว่าเล่นยังไงได้ เราก็คลิกในส่วนนี้ถ้าอยากไปดูโกมือเราก็คลิกเข้าไป ไปดูโกมือได้ครับ เป็นวิดีโอตรงนี้เป็นโกมือแบบอ่านครับ เราคลิกเข้าไป นี่ครับเป็นโกมือในส่วนนี้ครับ แล้วก็ในส่วนนี้เป็นโกมือภาษาไทยคลิกดู เราก็มาอ่านวิธีการเล่นได้ อยู่ตรงนี้ได้ครับตรงนี้สำคัญครับต้องมา ครับ หน้านี้ผม มีแจ๊ดไม่ได้ตักเข้าไปได้ครับ ในตัวนี้ผมปิดหน้านี้ไว้ก่อน เสียงก่อนกลางหนังเดียวตั้งขาได้อย่างเสียงก่อน โอเค เบาเสียงนะนิด ตัวนี้เสียงดนตรีนี่เสียงคลิก กดโอเค ครับ เอาตัวตั้งขานี่ครับมันมีอ่า โบนี้เป็นเอฟเฟกต์ครับถ้าเกิดว่าเราปิดจะก็ได้ เป็นเงา ตัวนี้เป็นโบใบไม้ปลิวๆเป็น โบนี้ครับผมปิดไว้ก่อนว่าทำให้คอมมันไม่หนัก บางบางคนคอมแรงๆก็เปิดได้ครับช่วยดี ผมปิด ว่าคอมไม่ค่อยแรง มันไม่ค่อยเลื่อนกันเลย โอเคนี่ครับ กดโอเค มาถึงก็มีพื้นที่ว่างเปล่าไม่มีไรครับ ถ้าเราอยาก สร้างแปลงปลูก เราก็มาถึงตรงกด บิวโบนี้ครับ ตอนนี้มันจะเห็นว่าตรงนี้มีราคาศูนย์จุดว่าต่อปีนี่ศูนย์จุดสี่หกนี่ศูนย์จุดแปดสามกระโปด กะหล่ำปีศูนย์จุดเจ็ดเก้าครับซึ่งพวกนี้โบเตะควักเบียร์ก็มาแล้วก็เอามาลงทุนได้เลยเสือมาเละเลยไม่ต้องไปหาในป่า นี่ก็เหมือนครับ เหมือนกันครับข้างหลังกับนี้ไกลๆกัน ต้องควักเบียร์ก็มาแล้วก็เอามาแลกแล้วก็ลงทุนได้ได้เปอร์เซ็นต์สูงเหมือนกันเลย ตอนเปิดไม่ไม่ปันว่าเปอร์เซ็นต์ครับกำไร แต่ตอนนี้ลดลงมาแล้วเนี่ยเจ็ดสิบว่าเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ตัวนี้เหลือ ร้อยว่าเปอร์เซ็นต์ ปกติเข็มพอเปิดสักพัก มันค่อยๆลดไปเรื่อยครับ ถึงตอนนี้เราไม่มีไรดีต้อง เข้าไปในสวนก่อนครับเข้ามาสำรวจก่อน เดินตรงมาทางนี้ครับมี อ่าตัวนี้มี อะไรก็ยัง เป็น เอ็น พี ซี พวกเราไว้ ถ้าเราได้ของมากถ้าเราไปลาได้น้ำผึ้งได้ มาแลกเป็นในส่วนพวกนี้ครับ ในส่วนต่อไป ถึงมาในส่วนนี้ ลุงอังเคิลแจ็ค ถ้าเราได้เมล็ดพันธุ์มาแล้วเราก็มาแลกครับ พอลุงนี้ได้แกรับแลก พอเราแลกเมล็ดพันธุ์ได้เราก็เอาเมล็ดพันธุ์ไปปลูก ครับเป็นสเต็ปไป ว่าเราโรเตโรทางแล้วก็ยังมีคนหนึ่งลืม นี่คนนี้ไกด์คนนี้ไว้ดับเจอผลผลิต พอเราได้ปลูกเสร็จแล้วต้องใกล้มันต้องมีเด็กใกล้ถึงนี่คนนี้ดับเจอ ดับเจอรุ่นจุดหนึ่งลูมิ ลูมิตัวนี้ครับ แล้วก็เอามา ใกล้กับคนนี้ได้พอเราได้กล้องมาแล้วครับ แต่เรา ไม่ได้ใกล้ได้ที่มันยังไม่ได้เลยต้องไปอ้ากล้องก่อน ในเกมนี้ก็ใกล้ไปเข้าป่าครับด่านนี้ไปในป่า ไปได้ช่องทางครับ หรือว่าจะไปอีกด่านหนึ่งด่านนี้ก็มีป่า มีป่าเหมือนกันเดี๋ยวป่าตรงมาเดินเลย นี่ครับ ทางนี้มันจะสุดแดนแล้วไม่ไปไหนได้เพราะว่าก็ไม่เปิดได้เล่นดีก็เปิดมาแค่โซนแค่นี้ครับ ถ้าเราอยากเข้าอ่านี่ครับเตะเข้าไปในจุด ถ้าเราคลิกตรงนี้มันจะเข้ามา แล้วก็ enter เข้าได้เลยในโซนนี้ก็ให้ ไอ้อินตัวแต่ว่า ถ้าเราเข้าปั๊บอินนี้มันจะให้ไปหนึ่งเพื่อว่ากำหนดเวลาต้องชั่วโมงมันจะคืนพลังไม้ครับในโซน โซนนี้ก็คือเรามาเล่นแบบข้างหลังนี้ได้นี่มีแบบ ตอนนี้เราอยู่ในในส่วนกล้องจะมาอยู่ในส่วนโซนนี้ ครับผมจะ เข้าไปในโซนนี้ก็ได้หรือว่าจะเข้าโซนนี้ เขาเปิดให้สามโซน แต่ว่าน่าจะเข้าโซนนี้ว่าเพราะว่าเข้าทีหนึ่งโซนนี้ได้ไป ตรงตรงตี อันนี้ป้ามาเลยตรงนี้ก่อน ครับ กลับ กลับไปโซนนู้นแล้วไปเลยโซนนู้นเพราะโซนนู้นก็เปิดช่อง เปิดได้เล่นช่องเข้าไปเลยที่ว่ามีอะไรบ้าง รายละเอียด ละเอียดยิบเลย ครับเดินตรงมาเลยทางนี้อ๋อนี่ป้านเคยมาเดี๋ยวมาเลยก่อน นี่ป้านมัน คลิกไปเลยว่าก็ทำได้คนนี้คนนี้ใกล้กล้องไม่รู้เป็นใกล้ เดอะมายองอะไรได้ นายอำเภอ ผู้ใหญ่บ้านอะไรไม่รู้ ครับเอากล้องมาค่าย กล้องมูนี่เนี่ยเราถ้ามาหน้าได้ในป่ามันเป็นรางวัลก็ว่ามา ถ้าเกิดว่าโชคดีก็จะพบกลองงั้นแค่ไปเพื่อกลองมด ก้าวก่อนเลย คลิกตรงนี้ปั้ง ก็ ก็บอกเลยว่าต้องเสียไปนึงเนี่ยเราแลตรงนี้ไว้ครับกด enter แล้วก็กด confirm แลตัวนี้ก่อนครับ กด confirm ไปหนึ่งครั้ง มันจะก้าวปันตือเรื่อง กดไหม กาวเด็กผมก็ไม่รู้กันเอาลองไหนไหมมันมี error กด enter แล้ว confirm error ลาวบนเปลือ ไม่รู้คนเล่นมาก็เปลือลองเลยครับได้ไหม มันกำลัง โอเคอีกครั้ง กด confirm ช้าถ้าคิด ถ้าคนเล่นมาก อาจจะช้าก็ได้เพราะมัน แน่น Enter to your zone โอเคผ่านครับ มันจะได้เลเวลนี้มารอย ไอไอตัวนี้เราเข้ามาเลยว่ามันจะ เหลือกาวแล้วครับตัวนี้เหลือกาวแล้ว ก็เข้าไปเลยในโซนว่ามีได้มั้ง ก็เราเดินมาดูได้ตัวครับว่ามีได้เดินในตัวตัว นับเล็ก ไม่รู้มีได้มั้งก็เดินไป ตัวตัว เดินมัวมัว อ๋อนู่นเดี๋ยวเดี๋ยวอีกไหนเลย นี่มีกลองกล้องควันครับ ขอเลยตีคลิกไปตีหนึ่ง ได้ยินมารอกอนอินรอกอนนี่ถ้ามันเอาไปเล็ก เอ่อข้าวโพดได้แหละเมล็ดเล็กเมล็ดข้าวโพดได้ต้องจ่ายสิบอินครับ ต้องจ่ายอินสิบก้อน แต่การตุบไปหนึ่งครั้งการเลเวลนี้ ตัวนี้จะลดไปเซ่ ครับ ต้องระวังอีกหนึ่งตรงนี้อี ตุบไรต้อง คอยแลดี ว่าทำไมเรา บางทีปลาดเจียวขาดไปได้ ครับเข้าไปลุ่มต่อไปแล้วตรงนี้ไม่มีได้แล้ว ถ้าเราอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างก็เดี๋ยว โขนต้นไม้เลยก็ได้ อ่ะมันตึงตา ครับ ตูบ ไม่มีได้ มี ตูบ ครับได้ไม้ไม้นี่ใช้เหล็ก มะเขือเทศชิบ ใจไม้ชิบชิ้นเหล็กมะเขือเทศได้ครับ เล่นเล่นมา ครับอ๋อนี่ มีตั้งตั้งยังไม่รู้ไม่ได้เราก็ขอขอไปเลยครับ ขอตีไม่เอาช่องตี เป็นอินครับได้มาตามก่อน เราก็ไม่รู้ว่าข้างในนี้มีอะไรบ้างก็ลองขอต้นไม้เลยก็ได้ ครับ เพื่อว่ามันนี่มีอะไรอยู่ข้างล่างมั้ง เพราะมันอาจจะบังวิวอยู่ ได้ต้นไม้มา ก็เอาต้นไม้นี้ไปแลกเป็นซีดได้ครับ เออ มาแลกได้เลยครับ ครับ นี่ตรงใจว่าน่าจะเกมต่อไปผมก็ยังตรงใจอยู่ ข้ามไปไม่ได้ ก็ยังไม่เปิดไม่มีได้มั้ง โอเค มาเกิดเตด แคป เพื่อเรามีได้อยู่หลังต้นไม้มั้งเราก่อรักที่ ก่อน แต่ต้องแลตัวนี้กันว่าการที่เราก่อไป จะทำให้มัน ลดพลังไปเรื่อยๆครับ โอเคไม่รู้มีได้บ้าง เพื่อมันมีได้ก็ บังๆอยู่ขอเลย เพื่อได้ตากรองสมบัติมั่งไม่เห็นตาเลย ไม่ก็ขอได้ อ่านี่ลืมเลยครับตอนนี้เรา ถ้าเกิดว่าเราโคนไปเรื่อยๆมันจะโคนไม่ได้แล้วครับนี่มันจะขึ้นว่า not enough energy คือมีพลังไม่พอแล้วแต่รู้ว่าเราเสียพลังเปล่าๆครับตอนนี้คือ ถ้าเราไม่ระวังในส่วนนี้ครับตัวนี้ ก็ทำให้เราไม่ ไม่สามารถที่ไปต่อได้ โอเค ก็จบแค่นี้ครับกลับ การการกลับของเราก็คือ กดตัว ตัวบานตัวอุ้มนี้เลยกลับได้เลยไม่ว่ายุ่งไหน เพราะถ้าเคยลงทางที่กลับทางนี้กลับไม่โต้ก็กดตัวบานเลยรับโต๊ะ กด exit กลับเลย โอเคในหนึ่งเกมก็ไม่มีได้ประมาณนี้ครับการลบมาแต่เดิม มารอ เข้ามาเล่นในกระเป๋าว่ามีได้มั้ง ได้เปิ้ลไอ้กระติดหน่วยหนึ่ง ได้ไม้มายี่สิบเอ็ดมัน อันนี้ไม่มีได้ทีเพราะเรายังไม่ได้เลย ก็เราทดลองไปเลยทีนี้ถ้าเกิดว่าจะแลก เราเข้ามาพอเราได้ ได้กล้องแล้วก็มาแลก ก็ตัวนี้ มันจะขึ้นว่าถ้าเกิดว่าเราใจอิน เอ่อ กับไม้ จะได้หนึ่งซีดตัวนี้ แล้วทีนี้ไอ้ข้าวโพดเรามีอีทไม่พอก็เลยไม่ได้เพราะไอ้นี้เรามีแค่ห้า ถ้ามีแค่หกมันใจห้า ถึงที่เหลือจะต้องเป็นอ่า อ่าเมล็ดของไอ้ ไอ้นี่ แต่มันไม่รบกวนแหลกเราต้องทำให้ได้มากให้ได้ได้เป็นรอยสองรอยก็แล้วแต่ ต่อต่อคุมแต่จะแหลกหนึ่งครั้ง อันนี้ผมไม่แหลก ครับ มามาบอกให้แหลกเฉยๆครับ เดี๋ยวต้องรอให้ได้ให้เยอะก่อน เดี๋ยวค่อยมาแหลก ซึ่งวิธีสร้างแปลงผัก ก็ มากดในส่วนนี้ครับ แล้วก็ สมมติว่าเราจะสร้างแปลง เกลือเทศก่อนก็ได้ยวนเลย ก็กดบิวตรงนี้เลย มันจะมีไอเหลือว่าเราจะวางตรงไหนเกลือเทศ เกลือเทศต้นสูงไว้กลางล่าง ครับ กายกด confirm โอเค มันขึ้น error แล้วลงไหมครับ บิว อ่าตอนนี้เรามายืนจะตรงนี้วางไม่ได้ โอเค กด confirm ระหว่างนี้ก็เรามัน โอเคก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวว่า ไว้ก่อยคลิปหน้า เราตอนนี้ไม่มี ไม่มีที่ต้องเล่นสักวันสองวันต้องเลยนะว่าต่อยได้มาเล็ดเพื่อเอามาปลูก วันนี้ก็ จบไปตามนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ